มาร์กี้ ราศรี สุดจะทนประกาศขายที่ดินประเทศสเปน นับได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับคู่แฝดหมื่นล้านน้องมีก้ามีญ่าที่ทุกคนตั้งตารอคอยมาตลอด เก้า เดือน สำหรับทายาทของป๊อก ภัสสรกรณ์ จิราธิวัฒน์และนางเอกสาวหน้าเด็กตลอดกาลอย่าง มาร์กี้ ราศรี บาเลนซิเอก้า จิราธิวัฒน์ ซึ่งหลังจากคลอดลูกแฝด คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนั้นก็เห่อสุดๆและได้ตั้งชื่อให้ว่า น้องมีก้าและน้องมีญ่าโดยป๊อก ภัสสรกรณ์มาร์กี้นั้นก็ได้เผยชื่อของลูกชายว่ามีก้ามาจากมาร์กี้ มีก้าแปลว่าของขวัญจากพระเจ้า น้ำหนักตัวแรกคลอด สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ กรัม ส่วนลูกสาวมีญ่าแปลว่าของฉันมีญ่าเป็นชื่อมาจากภาษาลาตินน้ำหนักตัวแรกคลอด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม รวมกันเป็นของขวัญจากพระเจ้าของฉัน และในเวลาต่อมา ป๊อก ภัสสรกรณ์ ทายาทหมื่นล้าน เซ็นทรัล โบกมือลาเมืองกรุงย้ายทั้งบ้านไปสเปน โดยงานนี้ ป๊อก ภัสสรกรณ์ นั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวโดยได้ระบุข้อความว่า ทริปนี้ไม่ง่ายย้ายทั้งบ้านไปสเปน ป๊อกกี้ on the run เอส เอส สี่ episode สี่สิบ โดยเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอ ป๊อก ภัสสรกรณ์ มาร์กี้ นั้นได้เล่าเรื่องราวการเดินทางไปสเปนกันทั้งบ้าน โดยนำแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องมีก้าและน้องมีญ่า ไปด้วยโดยงานนี้ ป๊อก ภัสสรกรณ์ นั้นก็ได้กล่าวว่านี่คือการเดินทางไปหยอยอืออู้ต่างประเทศที่นานที่สุด เวลาหนึ่งเดือนกว่าหรือห้าอาทิตย์เพราะต้องรวมเวลากักตัวด้วยซึ่งสาเหตุการเดินทางไปสเปนครั้งนี้ เนื่องจากครอบครัวต้องไปทำธุระ และล่าสุดมาร์กี้ ราศรี สุดจะทนประกาศขายที่ดินประเทศสเปน โดยงานนี้ทางด้านช่อง YouTube Episode มาร์กี้ขายที่ดินพร้อมพากินเที่ยวสามเมืองทางใต้ของสเปน ในคลิปจะเผยให้เห็นว่าระหว่างการนั่งรถมาร์กี้ ราศรีได้เผยว่าเคยท้อมากจนแบบอยากที่จะร้องไห้ แต่มันไม่ได้ขับรถในต่างแดนหลงหลายรอบมาก แถมถนนแคบอีกพอไปถึงที่พักต้องเจอเหตุการณ์ที่ลุ้นหนักมาก เพราะที่จอดรถแคบมากมาเกิดความเครียดจนต้องบอกให้สามีเข้าไปจอดเลย และป๊อกกับมาร์กี้ไปเดินดูถนนแคบนั้น ก็พบถึงร่องรอยการถูกเฉี่ยวชนรอยรถขูด เนื่องจากมีคนติดต่อมาซื้อหนุ่มป๊อกนั้นก็จึงเกิดความสงสัยว่าที่ดินมันนานมากแต่อยู่อยู่ก็มีคนขอซื้อ โดยทางด้านมาร์กี้จึงเล่าว่าที่ดินนี้ประกาศขายมานานแล้วร่วมสิบปีได้ สมัยก่อนเทคโนโลยีมันไม่สะดวกเท่าสมัยนี้ ก็เลยติดต่อกันยาก